สวัสดีค่ะเจด้าศรันย่าค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมบอสชนะกันฮะ
มันนี่กิจจำนงจำนงกิจครับ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้ทั้งสามคนก็เป็นตัวแทนจากช่อง เจ็ด เอช ดี นะคะ มาสวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนค่ะ
ครับผม
อ่าแล้วนอกจากนั้นเนี่ยพวกเราก็จะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางช่อง เจ็ด จัดขึ้นนะคะ ในโครงการ เจ็ด เอช ดี รักประเพณี สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะอ่าเริ่มแรกเนี่ยก็จากโครงการแรกกันก่อนเลยนะคะ ในวันที่ ห้า เมษายนนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาร่วมบริจาคโลหิตค่ะ ที่ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งประเทศไทยนะคะ สภากาชาดไทยนะคะ นอกจากจะมาเอ่อทำบุญได้บริจาคโลหิตกันแล้วนะคะก็จะได้ไป่เจอกับพี่ออฟชนะพลดาราช่องเจ็ดเยอะมากขนทัพกันมาเลย
ใช อ่า อืม
แล้วก็ไปแจกน้ำอบกันด้วยวันนั้นได้บุญ แล้วก็ได้มาเอ่อได้น้ำอบกลับบ้านด้วยเนาะ
ได้น้ำอบกลับบ้านด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มากกว่านั้นครับ ในวันที่ สิบ เมษายนนะครับ เวลาบ่ายสองถึงสี่โมงนะครับ ที่รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมทางออก สิบสาม สถานีกรุงเทพอภิวัตรครับ เราก็จะมีการแจกน้ำอบครับ โดยเราจะยกทัพนักแสดงนะครับ แล้วก็นักข่าวมากประสบการณ์ครับ เพื่อไปแจกน้ำอบกัน ส่งน้ำอบไทยแล้วก็
อืม
ความห่วงใยให้
อ่า
อ่า
กับคนไทยทั้งประเทศนั่นเองครับผมใครสะดวกก็สามารถไปได้เลยนะครับ
อ่า
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาฝากผลงานละครที่กำลัง
อ๋อ
on air อยู่ตอนนี้ด้วย
อ่า ตอนนี้ก็มีละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยานะครับผมกำลัง
อืม
on air อยู่เลยเข้าสู่ความเข้มข้นแล้ว ตอนแรกก็คือปูมาด้วยความ
อืม
comedy ก่อนมีฉากแอคชั่นก่อน ตอนนี้คือเริ่มมีปมมาทีละปมแล้วยังไงก็ฝากติดตามนะฮะ แผนลวงบ่วงมารยานะฮะ action comedy เรื่องนี้บอกเลยว่าน่าติดตามจริงๆนะฮะ ติดตามได้นะฮะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลาสองทุ่มสี่สิบครับ
อืม อ่า มาต่อกันที่ความดราม่าใช่ไหมคะ
ดราม่าบ้าง
ใช่ครับละครนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูแผนลวงนะครับผมเราก็ต้องมาดูสองทรนงก่อน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย on ได้มาประมาณครึ่งเรื่องแล้วนะครับอีพี
ครึ่งเรื่องละ
ที่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วนะครับผมปมทุกอย่างกำลังถูกเปิดเผยไป
อืม
ทุกคนน่ากำลังจะใช้ทิชชู่ได้อย่างคุ้มค่ากันอยู่นะครับผม
ซับน้ำตาเลย
ซับ
อ๋อ
ใช่ไหม
น้ำตากันเลยนะครับผมก็สองทรนงครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ
อ่าละครที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะคะ เรื่องเดียวกับบอสเลยก็คือเรื่องแผนลวงบ่วงมารยาค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเปิดช่องเจ็ดค้างไว้เลยก็จะได้เห็นพวกเราในช่องเจ็ดแน่นอน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทพิธีกรต่างๆนะคะในช่องเจ็ดฝากด้วย
ครับผม ผลงานเพลงแรกในชีวิตผมนะฮะ เพลงเอวหวานโดยบอส ซี เค เราจะไม่ได้ใช้บอสชนะกันแล้วจะเรียกเป็นบอส ซี เค เลย
อืม
ก็ตอนนี้มีให้ฟังนะฮะ ได้แล้วนะฮะ ที่ Spotify Joox Apple Music แล้วก็ทุกแพลตฟอร์ม ในการสตรีมมิ่งเพลงนะฮะ รวมถึง Instagram แล้วก็ TikTok สามารถเข้าไปเล่น challenge กันได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยฟังนะ
อืม
แนะนำว่าไปเปิด YouTube แล้วก็ไปดู เอ็ม วี ก่อนบอกเลยว่าว้าวแน่นอน
เออ
เออ มันจะแบบ เอวหวานนะเนาะ
เออ
มันทำเป็นฟังผ่านๆไม่ได้หรอก ต้องไปดูว่ามันแบบมันแค่ไหน
ได้ปะ ได้ปะเอ้ยเขาเตรียมแล้วเหรอ
เสื้อบีบข้างหลัง
ครับผมสงกรานต์นะครับมันนี่ก็มีแผนว่าน่าจะใช้ชีวิต ร่วมกับครอบครัวใช้เวลาเป็นเวลาให้กับคุณพ่อคุณแม่พี่สาวแล้วก็น้องแมวอีกสองตัวครับผมก็อยากจะใช้เวลาตรงนี้พักผ่อนร่วมกันครับแล้วก็นอกจากนั้นตอนทุ่มหนึ่งก็จะเปิดดูละครสองทรนงด้วย
โอ
อืมแล้วก็
้
แล้วก็สองทุ่มครึ่งใช่ไหม
แผนร่วมบุญมัญญาเปิดด้วย
ก็ แผนลวงต่อเลยใช่ครับผมเพราะว่าอากาศร้อนออกไปข้างนอกเนี่ยร้อนมากนะครับผมก็อยากให้ทุกคนห่วงสุขภาพด้วยนะครับระวังเรื่อง heat stroke กันนะครับ
อ่าของเจก็อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านกับครอบครัวหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาทำงานค่อนข้างหนักก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการชาร์จแบตอาจจะ
โอเค
หาวันที่ไปทานข้าวกันด้วยกันครอบครัวนะคะก็พูดถึงวันครอบครัวเนาะก็อยากช่วงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปอยู่คุณพ่อคุณแม่ไปชาร์จพลังงานตัวเองไปใช้เวลากับท่านเยอะๆนะคะ
อืม อืมผมก็เหมือนกันฮะก็ ทำงานมาตลอดเรื่อยๆก็คิดว่าสงกรานต์นี่แหละถือว่าเป็นวันพักผ่อนของคนไทยจริงๆเพราะบางทีก็คือวันปีใหม่เราก็ต้องไปเที่ยวเนาะเขาดาวน์ก็ต้องออกอีเวนต์แต่ว่าสงกรานต์เนี่ยมันแล้วแต่เราเลยไม่ต้องมีรูปก็ได้เนาะผมรู้สึกว่าสงกรานต์อะเที่ยวเสร็จปุ๊บกลับมานอนแล้วก็อะนอนยาวไปอีก สามสี่ วันก็ได้แล้วปีนี้โชคดีตรงที่ว่าวันหยุดเยอะเลือกได้เลยเราจะเที่ยวเราจะเที่ยวไตรมาสไหน <laughs> แล้วเราจะพักไตรมาสไหนเราวางแผนไว้แล้วก็ อีกเดือนหนึ่งก็ สู้ตายกันใหม่ลุยงานกันต่อนะอย่าเพิ่งลืมอย่าเพิ่งเที่ยวจนเพลินล่ะ
ลุยงาน ก่อนอื่นเลยขออนุญาตอวยพรนะคะแฟนๆดาราเดลี่นะคะรวมถึง ประชาชนทั่วไปทุกคนเลยนะคะเนื่องในวันปีใหม่ไทยนี้นะคะเจด้าขอเป็นตัวแทนพูดอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
อืม อ่า
ใครเดินทางกลับบ้านเนี่ยก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ
อืม
ถ้าใครเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับผมจากที่เราอยู่กรุงเทพหรือว่าไปที่ไหนก็ได้ที่เป็น safe zone ของเรานะครับผมก็อย่าลืมนะครับเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็กลับไปที่บ้านก็เปิดทีวีซะดูสองทรนงดูแผนวงนะครับผม
ทีวีซ้ายบังคับกันเนี่ย
ใช่เปิดทิ้งทิ้งไว้ก็ได้ครับผมอย่าเดี๋ยวใช่เดี๋ยวโทรทัศน์มันจะเก่าเดี๋ยวสึกกร่อนไปก็ใช้งานเขาหน่อยอะไรอย่างงี้ครับหรือว่ากินข้าวนั่งล้อมวงกันอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดดูละครได้นะครับช่อง
เออ
เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ครับ
ละครเราก็มีเสิร์ฟเรื่อยๆแล้วก็มีรายการสนุกๆเยอะเลยทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะฮะก็เปิดแช่ไว้เลยอย่างที่มันนี่บอกนะฮะเปิดให้ฉ่ำไปเลยมีละครวนมารายการมีถ่ายทอดกีฬาสด
อืม มีข่าวดีๆด้วยเนาะ
รับรองว่า มีข่าวดีๆด้วยรวมถึงถ้าเบื่อๆแล้วก็ลองเปิดเพลงเอวหวานขึ้นมาดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ
เออยังไงอะ
ลองเต้นลองมาซ้อมเพลงสักหน่อย
ยังไงยังไง
อืมแบบนี้อืมแบบนี้แบบ อืมแบบนี้แบบนี้อันนี้อันนี้
ที่เบาๆก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
เบาๆนี่เบาๆนะ